สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศและเหตุการณ์รอบโลก ตั้งแต่วันที่ สิบสอง วันที่ สอง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พี่น้องครับ วันนี้ประเทศไทยเรามีการระบาดที่ลดลงครับนะครับ มาดูกันต่อไปนะครับว่าการระบาดทั้งโลกก็ลดลงเช่นเดียวกันครับ นะครับ วันนี้ครับเราจะเห็นว่าทั่วโลกได้มีการระบาดลดลงเป็นลำดับครับ จากเดิมซึ่งมีการระบาด ประมาณ ห้าแสน คนต่อวันนะครับ ขณะนี้ทั่วโลกได้เหลือประมาณ หนึ่งแสน คนต่อวันนะครับ แล้วก็นี่หมายถึงผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่นะครับ แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตครับลดลงเหลือระดับประมาณพันกว่าคนต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้ทั่วโลกมีการระบาดที่ลดลงนะครับ แต่ศูนย์กลางการระบาดยังคงระบาดมากที่เอเชียตะวันออก ยุโรปบางประเทศและสหรัฐอเมริกานะครับ เอเชียตะวันออกที่สำคัญก็คือจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวันนะครับ แล้วก็มีประเทศอื่นที่ ยังมีการระบาดอีกก็คือในเยอรมนี แล้วก็สหรัฐอเมริกาครับ จะเป็นศูนย์กลางการระบาดอยู่ที่ยังมีมากกว่าที่อื่นใน ใน ในโลกนะครับ แต่ได้ลดการระบาดลงเป็นจำนวนมากไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูครับ จากการรายงานของ องค์การอนามัยโลกนะครับ เราจะเห็นภาพชัดเจนครับ ว่าการระบาดได้ระบาดมากในปีปลายปีนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนนะครับ จะเห็นว่าการระบาดตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมานะครับ มีการระบาด ในจำนวนที่ไม่มากเท่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่ามีการเสียชีวิตเป็นอย่างมาก ตั้งแต่หู่ฮั่นเป็นต้นมานะครับ จนกระทั่งมาถึงสายพันธุ์แอลฟาเบต้าและเดล เดลต้านะครับ พอมาถึงสายพันธุ์โอมิครอน ในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ การระบาดมีมากขึ้นครับ แต่ผู้เสียชีวิต มีระดับลดลงนะครับ เพราะฉะนั้น ตาม ตามมานะครับ เราก็จะเห็นว่าการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนนี้เนี่ยทำให้ในปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งปีครับ การระบาดลดลงนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ลดลงเป็นลำดับมีการพีคเป็นบางระยะนะครับ แต่ว่าลดลงเป็นจำนวนมาก ผู้เสียชีวิตก็ลดลงเป็นอย่างมากเมื่อเทียบกับการระบาดครั้งก่อนๆนะครับเป็นเพราะว่าสายพันธุ์โอมิครอนได้ลดความรุนแรงลง แล้วก็ประชากรนะครับได้มีการฉีดวัคซีนป้องกันมากขึ้นนะครับ รวมทั้งมีการติดเชื้อมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ทำให้เกิดภูมิต้านทานทำให้การระบาดลดความรุนแรงลงนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ในปลายปีครับ ทั่วโลกนะครับทั่วโลกได้มีการระบาดลดลงนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง แต่ว่ามามีการระบาดมากในปลายปี สองพันยี่สิบสอง ก็โดยมีการระบาดมากที่ประเทศจีนนั่นเองนะครับส่วนประเทศในตะวันออกไกลนะครับก็ยังคงมีการระบาดเพิ่มมากกว่าที่อื่นนะครับทีนี้มาดูกันต่อครับจีนมีการระบาดเป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่า มีการคาดการณ์นะครับมีการคาดการณ์ต่างๆว่าจีนจะมีการระบาดมากมีคนเสียชีวิตมากแล้วก็มีการกระจายกลายพันธุ์มากนะครับแต่ปรากฏว่าสายพันธุ์โอมิครอนนะครับการกลายพันธุ์ของสายพันธุ์โอมิครอนในการระบาดที่จีนกลับไม่มีการกลายพันธุ์เพิ่มขึ้นกลับเป็นสายพันธุ์เดิมๆนะครับเมื่อเทียบกันนะครับประเทศจีนมีการระบาดด้วยสายพันธุ์โอมิครอน บี เอฟ จุดเจ็ด แล้วก็ บี เอ จุดห้าจุดสอง นะครับเพราะฉะนั้นจีนนะครับก็ยังคงมีการระบาดโดยสายพันธุ์เก่าสายพันธุ์เดิมๆซึ่งตามหลังสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาได้มีการกลายพันธุ์นะครับจนเป็น เอ่อ เอ็กซ์ บี บี หนึ่งจุดห้า นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้นะครับก็จะเห็นว่าจีนมีการคาดการณ์ว่าจะมีการระบาด มากมีการกลายพันธุ์เพิ่มแต่กลับว่าจีนสามารถจะควบคุมการระบาดได้โดยมีการระบาดเป็นอย่างมากในปลายปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบสอง นะครับประมาณ เดือนธันวาคมนะครับแล้วก็พอถึงเดือนมกราคมจีนได้เริ่มลดการระบาดลงแล้วก็ยังมีการคาดการณ์อีกครับว่าจีนจะมีการระบาดมากในช่วงกลางเดือนมกราคมซึ่งเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนก็จะมีการระบาดอีกระลอกหนึ่งนะครับแต่ปรากฏว่าจีนไม่ได้มีการระบาดเช่นนั้นแล้วก็การกลายพันธุ์ก็มีแบบเดิมๆนะครับเพราะฉะนั้นจีนได้ตั้ง ได้มีวิธีการที่ควบคุมการระบาดได้เป็นอย่างดีนะครับจนกระทั่งประเทศจีนครับได้มีการ ประกาศชัยชนะต่อ COVID-19 นะครับเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม นี้เองนะครับ ในที่ประชุมของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับโดยมีท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นประธานนะครับพบว่าท่านได้ประกาศว่าจีนได้มีพบชัยชนะต่อ COVID-19 และต่อไปนี้จีนจะอยู่ในขั้นตอนที่เฝ้าระวังแล้วก็ยังคงฉีดวัคซีนให้กลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะยิ่งผู้สูงอายุให้มากขึ้นกว่าเดิมให้ครบตามเป้าหมายนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ เราก็จะเห็นว่าการระบาดของ COVID-19 ได้ลดลงเป็นลำดับนะครับจากทั่วโลกมาที่ประเทศจีนนะครับจากจีนนะครับตอนนี้มาดูกันต่อครับจากจีนอีกแล้วครับทีนี้มาดูในประเทศไทยก่อนนะครับประเทศไทยเราเองครับการระบาดได้ลดลงนะครับลดลงโดยเฉพาะยิ่ง เดือนกุมภาพันธ์นะครับต้นเดือนกุมภาพันธ์ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ต่อมานะครับเราพบว่าการระบาดได้ลดลงครับจากเดิมนะครับมีผู้ติดเชื้อรายวันซึ่งเข้าสู่โรงพยาบาลนะครับเป็นจำนวนเป็นหลักร้อยเหลือระดับห้าสิบกว่ารายจนกระทั่งสองสัปดาห์ก่อนหน้านี้ครับแล้วก็ตามมาถึงสัปดาห์นี้นะครับ ผู้ติดเชื้อรายใหม่เข้าโรงพยาบาลลดลงเหลือเพียง ยี่สิบเก้า รายต่อวันทั่วประเทศนะครับส่วนผู้เสียชีวิตครับลดลงเพียงเหลือวันละหนึ่งรายทั่วประเทศครับส่วนกรุงเทพมหานครนะครับการระบาดก็ได้ลดลงครับเหลือวันละ หกถึงเจ็ด รายเท่านั้นเองต่อวันการระบาดนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้การระบาดในประเทศไทยเรานะครับดีขึ้นเป็นลำดับนะครับทำให้พี่น้องใช้ชีวิตเป็นปกติสุขได้นะครับมีนักท่องเที่ยวเข้ามาได้ตามปกติครับทีนี้มาดูนะครับสายพันธุ์กลายพันธุ์สายพันธุ์กลายพันธุ์เรายังคงต้องป้องกันแล้วก็เฝ้าระวังกันให้ดีนะครับเราพบว่าครับสายพันธุ์กลายพันธุ์ที่หนักที่เป็นภาพที่จะปรากฏต่อเนื่องในพื้นที่อื่นๆของโลกนะครับ ขณะนี้สหรัฐอเมริกาครับเป็นตัวนำนะครับได้เห็นภาพชัดเจนว่าสายพันธุ์กลายพันธุ์เหลือสายพันธุ์เดียวคือสายพันธุ์โอมิครอนนะครับแล้วก็ขณะนี้สายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี หนึ่งจุดห้า นะครับกำลังระบาดไปไปท่วมท้นไปทดแทนสายพันธุ์อื่นนะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาก็มีสายพันธุ์ บี คิว หนึ่งจุดหนึ่ง กับ บี คิว จุดหนึ่ง หรือ เอ็กซ์ บี บี ด้วยนะครับแต่ปรากฏว่า เอ็กซ์ บี บี หนึ่งจุดห้า นี้เนี่ยได้เข้าไปทดแทนเข้าไปแทนสายพันธุ์อื่นๆซึ่งขณะนี้สหรัฐอเมริกามี เอ็กซ์ บี บี หนึ่งจุดห้า นะครับ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนะครับเพราะฉะนั้นโลกทั่วโลกที่อื่นก็ยังคงเดินตามรอยสหรัฐอเมริกานะครับรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับจีนเรียนให้ทราบแล้วว่าการกลายพันธุ์ของจีนไม่ได้มีเพิ่มขึ้นเลยนะครับจีนจะมีเพิ่มขึ้นจากการ ระบาดของคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับจีนยังคงอยู่ใน สายพันธุ์ บี เอ ห้าจุดสอง กับ บี เอฟ จุดเจ็ด นะครับส่วนประเทศไทยครับประเทศไทยเราเองนะครับเคยมีการระบาดของ บี เอ สองจุดเจ็ดห้า นะครับเป็นสายพันธุ์หลักแต่ขณะนี้ครับเราพบว่ามีผู้เดินทางจากต่างประเทศเข้ามาแล้วนำสายพันธุ์ บี เอ นะครับ บี เอ จุดห้า หรือ บี เอ จุดสี่ นะครับเข้ามาทำให้สายพันธุ์ บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า ของไทยที่เคยมีมากขึ้นลดลงนะครับแต่ว่ายังค่อยๆลดลงอย่างช้าๆนะครับและ บี เอ จุดสี่ กับจุดห้า ก็ได้เพิ่มขึ้นอย่างไม่รวดเร็วนักนะครับเพราะฉะนั้นทั้งประเทศไทยก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับนะครับแต่ขณะนี้ ทั่วโลกครับการระบาดของสายพันธุ์ โอมิครอนนะครับทำให้ประชาชนทั่วโลกได้รับการติดเชื้อ นะครับมีภูมิต้านทานเกิดขึ้นจากการติดเชื้อจากการติดต่อต่างตามธรรมชาติและฉีดวัคซีน ภูมิต้านทานทั้งสองชนิดรวมกันทำให้ การระบาดของโอมิครอนในช่วงหลังๆนี้ลดลงเป็นลำดับนะครับเพราะฉะนั้นยังคงต้องติดตามกันต่อครับว่าการระบาดนี้จะมีสายพันธุ์กลายพันธุ์อื่นเพิ่มอีกไหมแล้วก็สายพันธุ์เหล่านี้จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าขณะนี้สายสายพันธุ์กลายพันธุ์โอมิครอน บี เอ จุดห้าจุดสี่ ซึ่งกำลังแพร่มาระบาดมากขึ้นในประเทศไทยนะครับแล้วก็ยังมี เอ็กซ์ บี บี หนึ่งจุดห้า ซึ่งแพร่พันธุ์เกือบจะเต็มที่ในสหรัฐอเมริกาก็จะแพร่พันธุ์มาสู่เมืองไทยหรือไม่ก็ติดตามกันต่อไปครับแต่อย่างไรก็ตามครับพี่น้องที่มีความเสี่ยงนะครับผู้ที่มีโรคเรื้อรังแล้วก็ผู้ที่สูงอายุครับจำเป็นครับต้องฉีดวัคซีนให้ครบเพื่อป้องกันการเสียชีวิตหรือการเจ็บหนักนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้นะครับประเทศไทยเราเองและทั้งโลกครับ ผู้คนก็ได้มีการติดต่อมีการไปมาหาสู่กันนะครับมีการท่องเที่ยวกันนะครับเป็นปกตินะครับแต่เรายังคงต้องระวังครับโดยเฉพาะยิ่งกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ให้เราระวังในช่วงเทศกาลสงกรานต์และตอนเปิดเทอมอาจจะมีการระบาดเพิ่มขึ้นครับเพราะฉะนั้นพี่น้องยังคงประมาทไม่ได้นะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปแล้วรับฟังข่าวสารติดต่อนะครับว่าการระบาดจะเป็นอย่างไรครับแต่ขณะนี้เรียนให้ทราบและยืนยันให้ทราบว่าทั้งตัวเลขทั้งหมดได้ขององค์การอนามัยโลกได้เห็นชัดเจนแล้วว่าการระบาดของ COVID-19 ได้ลดลงเป็นลำดับครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานของเราต่อไปนะครับ สวัสดีครับ